วิดีโอนี้จะแนะนำวิธีการเช็ค R ของ สาม ดี Model นะครับ ชิ้นงานไม่ว่าจะเป็น Solid หรือว่า Surface สามารถเอามาเช็คได้นะครับ อันดับแรกเรามาที่แท็บ Home ตรงนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่งในส่วนของ Analyze ชื่อว่า Dynamic พอเข้ามาแล้วตรง Selection เราเลือก Edge นะครับ เอาออก เราเลือกเป็น Face อย่างเดียว จากนั้นเราก็คลิกที่ผิวที่ต้องการเช็คนะครับ พอคลิกปุ๊บตัวนี้ครับ ตรงแท็บ Analyze Dynamic จะโชว์ขึ้นมาว่าเป็น อาร์ ห้า นะครับ ถ้าเป็นผิวอื่นเราก็คลิกต่อได้เลยนะครับ เราก็คลิกที่ R นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ สาม เสร็จแล้วผมจะลองคลิก R เล็กดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ นอกเหนือจากนั้นสามารถคลิกที่ผิวนะครับ แล้วเช็คมุม taper ได้นะครับ ที่ตรง angle ตรงนี้จะเป็นเอียง สิบห้า องศาของผิวตัวนี้นะครับ ถัดมาอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ผมจะใช้คำสั่งชื่อว่า curvature ตัวนี้นะครับ ในการเช็ค R พอเข้ามาแล้วเราสามารถเลือกสีที่ต้องการแสดงได้นะครับ จากนั้นเราก็มาตั้ง R ที่ต้องการทราบนะครับ ผมตั้งเป็น อาร์ หนึ่ง เสร็จแล้วกดที่ Legend ด้านบนนะครับ สีชมพูที่เห็นก็คือจะเป็น อาร์ หนึ่ง ทั้งหมดของโมเดลนะครับ ส่วนสีเขียวจะเป็นผิวแฟลตผิวอื่นก็จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งในการเช็ค R ของตัว สาม ดี Model นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำ Operation ต่างๆนะครับ